สวัสดีค่ะ มาลูกไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้หนูหลิงจะพาไปทำงานนะคะ แต่ว่าจะส่งลูกที่โรงเรียนก่อน ไปลูกไปขึ้นรถ <laughs> เดี๋ยวหนูหลิงจะทำอะไรที่ทำงานเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปขึ้นรถลูก โอ้ย It's okay. It's gonna be a little bit. Ma, not be long. We're gonna sit in the car a little bit. Oh, I know it's smell, isn't it? <sighs> ค่ะ ตอนนี้หนูหลิงมาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ซึ่งงานวันนี้ที่หนูหลิงจะมาทำก็คือมาตัดหญ้า <laughs> คือเดี๋ยวเล่าก่อนปกติที่โรงงานเนี่ยเราจะจ้างคนมาตัดหญ้านะคะ เป็นเหมือนบริษัทรับตัดหญ้าแล้วเขาจะแบบจะจ้างเขาประมาณ2เดือนหนึ่ง2เดือนเขาจะมาตัดทีแล้วเขาก็จะมีแบบเครื่องตัดหญ้าที่ว่าเขาขับเอาอะค่ะ มันก็จะเร็วแต่ว่ามันจะมีอยู่ที่หน้าโรงงานริมถนนเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นหน้าเป็นตาของโรงงานนะคะเราต้องตัดทุกอาทิตย์แล้วก็ต้องตัดเองค่ะ แล้วปกติเนี่ยหนูหลิงก็จะตัดเองแล้วปกติเนี่ยเราจะเอาเครื่องตัดหญ้าส่วนตัวมาจากที่บ้านนะคะเพราะที่โรงงานเขาไม่มีให้นะคะ เอามาจากที่บ้านแล้วสามีก็จะใส่รถมาค่ะ แต่ว่าปรากฏว่า ตอนนี้คือคุณสามีเขาซื้อรถใหม่นะคะ รถใหม่แล้วมันคันเล็กแล้วมันใส่เครื่องตัดหญ้าที่เป็นแบบเข็นนะคะ มันใส่มาไม่ได้ หนูหลิงก็เลยจะใช้เครื่องนี้ตัดแทนค่ะ <laughs> ซึ่งหนูหลิงก็จะใช้เครื่องนี้ตัด <laughs> ที่ออสเตรเลียเขาเรียกว่า whipper snipper นะคะ เครื่องนี้ปกติเราจะเอาไว้ตัดเหมือนกับขอบสนามหญ้านะคะ ขอบมันเฉยๆไม่ได้ว่าตัดแบบทั้งสนามนะคะ แต่ปรากฏว่าที่หนูหลิงบอกคือเราเอาเครื่องตัดหญ้าที่แบบเข็นมาเนี่ยมันใส่รถมาไม่ได้หนูหลิงก็เลยต้องใช้เครื่องที่ตัดวันนี้ค่ะโอ้โหแล้วก็เป็นครั้งแรกที่หนูใช้เลยนะคะหนูหลิงไม่เคยใช้เครื่องนี้มาก่อนนะคะ ก็ไปดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> โอ้ยทำบาปทำกรรมเมียมึงเถอะน้อยอ้วนเอ้ย So when you cut, you just
Hold this down.
This one, hold this one. Oh, hold this
You got to hold that down and that.
and push it down and pull up.
Yep. That didn't never work. Faster.
Like that.
Yeah, but a little bit faster. Remember, you wanna have a good,
Swing.
yeah, like where you're comfortable, but you want to do as much as you can.
Yeah.
Yeah, that's it.
That's it. <laughs> โอ้ยเมื่อยมือมากเลยค่ะ มือแดงเลยเห็นไหม <laughs> เออ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวไปทำต่อ ทุกคน หนูหลิงยังไม่เสร็จนะ เหลืออีก เนี่ย นี่หนูหลิงเมื่อยมือมากเลย คือมือเกร็งมากเลย เดี๋ยวขอไปพักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดต่อ ไม่ไหว เมื่อยมือ ค่ะ หนูหลิงก็จะมาทำต่อนะคะ ก็เหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้คือเสร็จแล้ว นี่ค่ะ ก็จะเหลือแค่ตรงนี้นิดเดียว แล้วก็ฝั่งประตูฝั่งโน้นอีกนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวมาทำต่อกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดหญ้า <laughs> ปวดแขนมาก ก็เนี้ยค่ะ ตัดแค่หน้าโรงงานแค่เนี้ยนิดเดียวเอง เสร็จแล้ว ค่ะหนูหริ่งตัดหน้าริมถนนเสร็จแล้วนะคะ หนูหริ่งตัดแค่หน้าโรงงานแล้วก็ริมถนนนะคะ ไอ้ทุ่งข้างหลังที่เห็นเนี่ยหนูหริ่งจะไม่ตัดนะก็ตอนนี้ก็คือปวดมือแล้วก็ปวด แขนแล้วก็ปวดมือมากเลย ค่ะงานต่อไปหนูหริ่งจะไปล้างห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะไปทำความสะอาดออฟฟิศแต่ว่าที่เคยเล่าให้ฟังคลิปก่อนภายในโรงงานเขาไม่ให้ถ่ายทำวิดีโอคลิปในโรงงานนะคะ หนูหริ่งก็เลยจะไม่ไปถ่ายแล้วก็จะถ่ายแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ชมหนูหริ่งจนจบคลิปนะคะ ก็หนูหริ่งก็จะให้แค่เห็นว่าเราอยู่เมืองนอกเราทำงานอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยงานมันก็มีหนักบ้าง มีไม่หนักบ้างก็ งานหนักอย่างเงี้ยคือทำเสร็จไปพักแป๊บเดียวมันก็หายเหนื่อยนะ มันก็เหนื่อยแค่ตอนทำนิดเดียวเองนะคะหนูหริ่งจะไปล้างห้องน้ำต่อ ล้างห้องน้ำเสร็จทำความสะอาดออฟฟิศเสร็จก็วันนี้จะทำงานแค่4 ชั่วโมงแล้วก็จะกลับบ้านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมจนจบคลิปแล้วก็หนูหริ่งคลิปหน้าจะพาทำอะไรพาเที่ยวที่ไหนอะไรก็อย่าลืมติดตามหนูหริ่งด้วยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย